พี่น้อง มาจอบสะดุ้งตอนค่ำสวัสดีค่ะ
เอามาทำไม
นี่ค่ะ บาทแรก ได้หลายเนาะมันนี่ บาทแรกได้นี่ มันสิมาได้เลยอยู่ด้วยเนาะปาเนาะ
เออ โอ้ยเป็นที่ไหน
เฮาไม่ได้เอาเนี่ยตักมา แนวตักไม่ได้เอามาค่ะ มื้อนี้มื้อวันลอยกระทง วันเสาร์เนี่ยแหละป้าตัวหนึ่ง
มันเป็นวันของป่านะ
ค่ะ อย่างนี้แหละเนาะป้าเนาะเอามาโอ้ยมันขาดหรือเปล่านี่
หรือ งาน
นี่ค่ะ บาทแดกเดี๋ยวพอปิ่งอยู่ได้เนาะ เย่ บาทสองได้ตัวหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศยามแลงค่ะ น้องก็กว้างกว้าง น้องจะแลน มาหาอยู่หากินตอนค่ำ <laughs> เอามือปิ้งได้หลายก็เอามาลาบ เขาก็ได้2 บาท บาทที่สองได้ตัวหนึ่ง มาเด้อมายกสะดุ้งน้ำเดียวจ้า ถ้าเบิ่งบาทต่อไปจะได้บ่มีได้ก็เบิดนั่นน่ะเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศ ข้าวเขียวทมนะสุกแล้ว ถ้าลุ้นบาทต่อไป ถ้ามันได้ก็อยู่ต่อค่ะ ถ้าไม่ได้ก็เฮากับมือค่ะ เอามือปิ้งข้าวแรง มาดา โอ้ย
โอ้ย
เอารุดเมิดมา มันคือเป็นสัน
มันเน่าทางหลัง
เหนื่อย
มันเน่าทางหลัง
ถือปากไม้นึงค่ะ แต่ว่ารุดออก เหลือ3ตัว เขาวางไว้วางไว้ และ3 บาท รวมแม่นบ่ล่ะได้ แล้ว ได้หมดซุตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบาทใหม่บาทใหม่ หามันได้เนาะค่ะ ฮะ เออข้อยก็ว่าอยู่ เสียดายเนาะ อะบาทใหม่ นี่ ได้ตัวหนึ่ง โอเค ปลากุหลามค่ะ มื้อก่อนค่ะพี่น้อง ค่ำแล้วพอได้ปิ้งแล้วปลาก็ได้ นี่เด้ค่ะ ได้พอปิ้งอยู่เด้อค่ะ มื้ออื่นจั่งมาใหม่ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ